Record นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนทั้งหมดด้วยกัน สี่ หัวข้อนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ เป็นหัวข้อที่ที่ห้านะคะทีนี้เรามาดูว่าเราจะเรียนอะไรบ้างนะคะโดยเริ่มต้นเรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนว่าเมื่อนักศึกษาเรียนจบหัวข้อนี้แล้วนะคะ นักศึกษาสามารถทำอะไรได้บ้าง อันแรกก็จะเป็นเรื่องของความเข้าใจนะคะ ความเข้าใจการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ก็จะมีอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ได้นะคะจำแนกประเภทของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ได้ แล้วก็คำนวณหาตัวแปรที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ Simple Harmonic แต่ละประเภทได้ค่ะต่อไปหัวข้อ ห้าจุดสอง นะคะ ก็เข้าใจเรื่องพลังงานของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ซึ่งจะต้องอธิบายการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ แล้วก็คำนวณหาค่าพลังงานของ Simple Harmonic แต่ละประเภทได้นะคะ ห้าจุดสาม เข้าใจการแกว่งกวัดหน่วงนะคะ การแกว่งกวัดแบบหน่วงเนี่ยก็ต้องอธิบายได้นะคะ โดยประยุกต์ใช้ในเชิงวิศวกรรมนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นนะคะบอกปัจจัยที่มีผลต่อการแกว่งแบบกวัดหน่วงได้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างได้ อันที่ห้าก็เป็นเรื่องความเข้าใจนะคะ การแกว่งกวัดบังคับและการสั่นพ้องนะคะอ่ะเรามาดูนะคะ เนื้อหานะคะ เนื้อหาก็จะมีทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ ใหญ่ๆ อันแรกก็จะเป็น Simple Harmonic อันที่สองพูดเรื่องพลังงาน อันที่สามเป็นการแกว่งกวัดหน่วง อันที่สี่แกว่งกวัดบังคับ แล้วก็สั่นพ้องนะคะ ดูค่ะ Simple Harmonic คืออะไรนะคะ Simple Harmonic ก็คือการแกว่งนะคะ กลับไปกลับมาบนเส้นทางเดิมนะคะ หรือเรียกว่าการเคลื่อนที่ที่มีคาบนะคะ คาบการสั่นนะคะ หรือการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic อ่ะตัวย่อนะคะของ Simple Harmonic เนี่ยเราใช้ตัวย่อสัญลักษณ์เป็น S H M นะคะ มาจากคำว่า Simple Harmonic Motion นะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างอย่างง่าย ทีนี้ถ้าเราคิดตรงนี้ต้องไม่คิดแรงเสียดทานนะคะ เราไม่คิดแรงเสียดทานอ่ะอย่างกรณีนี้นะคะ เราตัดภาพมาแค่ตรงนี้นะคะ เรามีสปริงอยู่ตัวหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็ผูกมวลนะคะ สมมุติอาจารย์ให้เป็นมวล M นะคะ ติดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ออกแรงดึง นะคะพอเราออกแรงดึงปุ๊บนะคะสปริงตัวนี้นะคะลูกตุ้มหรือมวล M เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงตามลูกศรนี้นะคะพอเคลื่อนที่ขึ้นลงก็จะเป็นการที่กลับไปกลับมานะคะเมื่อไม่คิดแรงต้านเพราะฉะนั้นขึ้นไปเท่าไหร่ก็ลงมาเท่านั้นค่ะดังนั้นเวลามันขยับขึ้นสูงสุดนะคะขึ้นสูงสุดลงสูงสุดเนี่ยเราพบว่าแอมพลิจูดหรือระยะสูงสุดของมันเนี่ยถ้ายืดสูงสุดเราให้เป็นบวก A นะคะหดเข้าไปได้มากที่สุดเราให้เป็นลบ A นะคะอย่างเช่นสมมุติว่ายกขึ้นมาได้ นะคะขยับมาได้ ตรงนี้นะคะอ่ะสมมติขยับตัวนี้ขยับขึ้นไป เราก็จะบอกว่าตรงนี้เป็น A แต่เป็นลบ ถูกไหมคะเพราะว่าหดเข้าไป แล้วจากนั้นลูกตุ้มอาจจะยืดลงมาก็จะเป็นบวก A นะคะเวลาเขียนเป็นกราฟนะคะจากการทดลองเราได้กราฟเป็นรูปนี้นะคะเป็นรูปคลื่นเราก็เลยพบว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แบบคลื่นนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูต่อว่าอ่ะ นะคะแล้วสมการการเคลื่อนที่แบบอ่า Simple Harmonic เนี่ย ค่ะเป็นยังไงนะคะเราก็มาดูการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะ ค่ะ เราตอนนี้เราพิจารณาแค่หนึ่งมิตินะคะพิจารณาหนึ่งมิติ ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาพิจารณาหนึ่งมิติเนี่ยรูปข้างบนเนี่ยนักศึกษาจะสับสนนะคะเพราะว่าถ้ารูปข้างบนเนี่ยนักศึกษาจะบอกว่าเอ๊ะอาจารย์อันนี้มันเป็น คิดเป็นแกนอันนี้เป็นแกน y ใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนมากเราก็จะนึกว่ามันให้มันเป็นแกน y เพราะว่าอะไรคะมันเป็นการเคลื่อนที่ในแนว ในแนวตั้งถูกไหมคะอ่า ถูกไหมคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยแกนเนี่ยนักศึกษาบอกว่าเรามีแกน เนี่ยเรามักจะเขียนอย่างนี้แกน x นี้ y แล้วก็อันนี้เป็นเป็น z ใช่ไหมคะในความเป็นจริงเนี่ยเราพบว่าแกนเหล่านี้หมุนได้อย่างเช่นอาจารย์ให้ตรงนี้เป็นแกน x ตรงนี้ก็จะเป็นแกน y ถูกไหมคะขยับ ขยับกันก็คือหมุนนะคะหมุนหมุนรอบถูกไหมคะนี่ก็เป็น x เป็น y แล้วก็เป็น เป็นอะไรคะเป็น z อย่างเงี้ยนะคะมันเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปได้ได้ตลอดนะคะเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปได้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนักศึกษาอาจจะบอกว่างั้นผมขออย่างนี้ได้ไหม ก็คือขอให้ตรงนี้เป็นสปริง แล้วก็อันนี้เป็นมวล m นะคะจากนั้นเราก็ออกแรงดึง ด้วยแรง F สปริงเนี่ย สมมติว่ายืดออก มาอยู่ตรงนี้นะคะ วัตถุมวล m อยู่นี่ สปริงยืดออกเป็นระยะเดลต้าเดลต้า x นะคะ จากนั้นก็หดเข้าไปนะคะ สปริงตัวนี้ก็จะหดเข้าไป สมมติว่าขยับเข้ามานะคะ ตรงเนี้ย เป็นระยะเท่ากันก็คือ เดลต้า x เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เป็นบวกเดลต้า x ฝั่งนี้เป็นลบเดลต้า x ฝั่งที่เป็นบวกก็คือ a ฝั่งที่เป็นลบเราให้เป็นลบ a a ตัวนี้คืออะไร เป็นระยะยืดสูงสุด ระยะยืดสูงสุดนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า amplitude นะคะ เราให้สัญลักษณ์เป็นตัว A เนื่องจากว่าพอนำมาวาดเป็นรูปกราฟนะคะ เราพบว่าการเคลื่อนที่เนี้ยเป็นสมการของการกระจัด x ที่ขึ้นกับเวลา t ใด ๆ เราเรียกสมการการเคลื่อนที่ตรงนี้นะคะ เป็นสมการของกราฟฟังก์ชันคลื่นก็คือฟังก์ชันไซน์โดย ระยะกระจัดระยะกระจัดเดลต้า x ขึ้นกับเวลา t ใด ๆ หมายความว่าถ้าตรงนี้เวลา t เท่ากับศูนย์ ขยับมาตรงนี้เราให้เป็น t หนึ่ง เห็นไหมคะว่า หมายความว่าพอเวลาเปลี่ยนไปวัตถุก็จะเปลี่ยนตำแหน่ง ขึ้นกับเวลาถูกไหมคะขยับมาอีกก็มาผ่านที่ศูนย์แล้วก็มาผ่านตรงนี้เป็น t สอง แล้วก็กลับไปที่ t ศูนย์เหมือนเดิมนะคะดังนั้นนะคะเวลาเราวาดรูปกราฟเนี่ยนะคะ ฟังก์ชันไซน์เมื่อเริ่มที่ศูนย์นะคะที่ศูนย์องศาฟังก์ชันไซน์เริ่มที่ศูนย์องศานักศึกษาเรียนแคลคูลัสมาแล้วนะคะ อันนี้ที่มุมศูนย์องศา นะคะศูนย์องศาเราก็จะเป็น cos cos ศูนย์องศาแล้วก็ไซน์ศูนย์องศา นะคะไซน์ cos ศูนย์องศามีค่าเป็นหนึ่งไซน์ศูนย์องศามีค่าเป็น เป็นศูนย์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่ t ที่ศูนย์องศาเนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์แล้วขยับมาตรงนี้เป็น cos เก้าสิบองศานะคะตรงนี้ก็เป็นไซน์ เก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นไซน์เก้าสิบองศามีค่าเป็น เป็นหนึ่งถูกไหมคะรูปกราฟก็จะมีลักษณะนี้ นะคะเป็นรูปเป็นลูกคลื่นนะคะเป็นลูกคลื่นนะคะซึ่งมีความสูง A แล้วก็ต่ำที่สุดก็คือ ลบ A นะคะอันนี้คือระยะ สูงสุดของคลื่นอันนี้คือท้องคลื่นคือระยะที่ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นเวลามันเคลื่อนที่ครบนะคะหนึ่งรอบก็คือรอบบนเห็นไหมคะขึ้นมาถึงตรงนี้เก้าสิบแล้วจากนั้นก็ลงมาที่มุมหนึ่ง ร้อยแปดสิบนะคะ อันนี้ก็มุมที่ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็มุมตรงนี้เป็นมุมที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเราเรียนแคลคูลัสมาแล้วก็คือ พายเรเดียนส์ถูกไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น พายเรเดียนส์เพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้วนรอบมานี่อีก ตรงนี้ก็จะเป็น สองพายเรเดียนส์แต่ตรงนี้ก็คือมุมที่ สองพายเรเดียนส์หรือคิดเป็น สามร้อยหกสิบ องศาก็ครบหนึ่งรอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยเห็นว่าการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ ที่เป็นรูปคลื่นนะคะ อันนี้ก็คือ ค่า x หมายความว่ายังไง a คืออะไรนะคะ a amplitude มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ โอเมก้าเป็นความถี่เชิงมุมมีหน่วยเป็นเรเดียนส์ต่อวินาที แล้วก็ฟีคือค่าคงที่เฟสนะคะ มี หน่วยเป็นเรเดียนส์นะคะ อันนี้คือ อันนี้เรียกว่าเฟสเริ่มต้นนะคะ เฟสเริ่มต้น นะเฟสเริ่มต้นนักศึกษาอาจจะงงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่นตัวอย่าง x t เท่ากับ ห้า ไซน์ สอง พาย t อ่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สองพาย t เดี๋ยวลบนิดนึงปึ๊บ อ่ะเดี๋ยว พายส่วนสอง t บวก พายส่วนสี่อ่าบวกพายส่วนสี่เราก็จะสงสัยว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ สมการนี้บอกอะไรเรานะคะ เราก็เอาสมการทั่วไปเนี่ยนะคะ หรือรูปฟอร์มสมการตรงนี้มามาเขียนนะคะ x t เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก phi อ่ะจากนั้นเราก็เทียบนะคะ เทียบสมการเราจะพบว่าเห็นไหมคะ a คือห้า ห้า เมตร เห็นไหมคะ อันนี้ sin sin อ่ะ อันนี้พายส่วนสอง อันนี้โอเมก้านะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะพบว่า โอเมก้า เท่ากับ พายส่วน สองนะคะ ต่อมาอันนี้ก็ t t อันนี้ก็ phi phi เท่ากับ พายส่วนสี่นะคะอ่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือบอกนะคะ นักศึกษาต้องสามารถบอกได้ว่าสมการที่โจทย์กำหนดให้เนี้ยเนี่ยบอกอะไรเรานะคะ บอกอะไรเราบ้างอ่ะตอนนี้เราบอกว่าเฟสเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่พายส่วนสี่พายส่วนสี่นักศึกษาก็เคยเรียนมาแล้วว่าพายส่วนสี่คิดเป็น กี่องศาถูกไหมคะ เรามีความรู้เดิมอยู่แล้วว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ย มีค่าเท่ากับ พาย เพราะฉะนั้นถ้าพายส่วนสี่ ก็เท่ากับอันนี้ก็ต้องหารด้วยสี่ถูกไหมคะอ่าอันนี้หารด้วยสี่เพราะฉะนั้น สี่ สี่ สิบ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ นั้นพายส่วนสี่ก็คือมุม สี่สิบห้าองศา อ่ะเนี่ย มันเริ่มต้นที่มุม มุม สี่สิบห้า องศา หมายความว่ายังไง หมายความว่าแต่เดิมเนี่ยมันเริ่มต้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่ t เท่ากับ ศูนย์ ตรงเนี้ยเราบอกว่า x มันเป็นศูนย์ แต่ในความเป็นจริงรูปนี้สมการที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมันไม่เริ่มต้นอย่างนี้นะคะ มันก็จะเริ่มต้นที่ถ้าเราเขียนวงกลม นะคะ เขียนวงกลม มันจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ คือมุม สี่สิบห้า องศา ก็จะเคลื่อนที่ตรงเนี้ยก็คือมุม สี่สิบห้า องศาหรือที่ พายส่วนสี่นะคะ อันนี้คือนักศึกษาเมื่อเห็นสมการแล้วนักศึกษาสามารถบอก ความหมายหรือค่าต่างๆในสมการเหล่านี้ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปถ้าเราอยากจะรู้ว่าแล้วมันเคลื่อนที่เนี่ยด้วยความเร็วเท่าไหร่เราจะทำไงนะคะ เราเรียน อะไรคะ เราเรียนแคลหนึ่งมาแล้วนะคะ และเรามีความรู้เดิมว่า v เฉลี่ยเนี่ยนะคะ เท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า t นะคะ ทีนี้ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปอนุพันธ์ก็คือ dx by dt ก็เท่ากับ vt เห็นไหมคะอ่ะคือความเร็ว เพราะฉะนั้นความเร็วตัวนี้เนี่ยนะคะ หรืออาจารย์ให้เป็นตัว v เนี่ย ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นความเร็วเราหาได้จากการ การหาอนุพันธ์นะคะของ x เทียบกับเวลา แล้วก็ dx by dt x ของเราก็คือนะคะ ในที่นี้นะคะ ตอนแรกมันเป็นกราฟฟังก์ชันไซน์หลายคนก็จะสงสัยว่าอาจารย์แล้วทำไมอยู่ดีๆเป็นฟังก์ชัน cos นะคะอ่ะอยู่ดีๆทำไมเป็นเป็นฟังก์ชัน cos นะคะ รูปกราฟฟังก์ชันไซน์กับฟังก์ชัน cos ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะ หมายความว่าถ้าเราคิดเป็นวงกลม เราคิดฟังก์ชัน cos เราคิดตรงนี้ ก็เป็น cos ที่ ศูนย์องศา ถูกไหมคะ พอ cos ศูนย์องศาเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง ฟังก์ชันกราฟมันจะเริ่มจากตรงนี้ อันนี้คือระยะสูงสุด อันนี้ t นะคะ ก็จะลงมานี่ อ่ะ จริงๆมันก็คือ รูปคลื่นอันเดียวกัน เพียงแต่มีจุดเริ่มต้นที่ต่างกันเท่านั้นเอง ถูกไหมคะ อ่ะ ถ้าสมมุติในที่นี้เราให้ xt เท่ากับ a cos โอเมก้า t บวก phi นะคะเราแทนค่าลงไปในนี้นะคะ ก็เป็น d นะคะ d by dt d a cos โอเมก้า t บวกบวก phi นักศึกษาก็หาอนุพันธ์ถูกไหมคะอ่ะหาอนุพันธ์นักศึกษาหาได้จริงไหมคะนักศึกษาได้เป็น d a cos โอเมก้า t บวก phi by dt นะคะนักศึกษาก็จะได้เป็นอะไรคะ a d by dt cos โอเมก้า t บวก phi นักศึกษาก็ diff cos ถูกไหมคะ diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้อะไรคะ ได้อ่ะลบไซน์ถูกไหมคะ diff cos ได้ลบไซน์อ่ะอืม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 อาจารย์จะกลับไปตรงนี้อ่ะ diff cos ได้ลบไซน์ก็จะเป็นลบ a ไซน์โอเมก้า t บวก phi แล้วก็ d โอเมก้า t บวก phi เทียบกับอันนี้ d นะคะอันนี้ d by dt ก็หาอนุพันธ์อีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้ตัวโอเมก้าเห็นไหมคะ มันก็จะมีตัวโอเมก้าตรงนี้อ่าขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลบ ลบโอเมก้า a ไซน์โอเมก้า t บวกบวก phi นะคะ ถ้าอาจารย์ให้ตรงนี้เป็นอ่าเป็น cos เอ๊ะเดี๋ยวนะ อาจารย์ว่าตรงนี้ถ้า x เราให้เป็น sin จะดี จะดีกว่า จะดีกว่า จะดีกับนักศึกษามากกว่า เดี๋ยวเราลบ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 จะได้เอาตามชีตไปเลย ลบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ลบก่อนแป๊บหนึ่ง ความหมายอันเดียวกันนั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ อ่าหมายความว่าสงสัยอาจารย์อ่ะดูสไลด์เพิ่มไปนิดหนึ่ง ตรงนี้ x ก็คือ a sin โอเมก้า t บวก phi เมื่อกี้เป็น cos เนาะ อ่ะ ได้ตรงนี้นะคะ ก็แทนค่า diff sin ได้ อ่ะ ได้ cos ถูกไหมคะ ได้ a ได้ a cos โอเมก้า t บวก phi ที่ก็ diff โอเมก้า t บวก phi ไป dt ครั้งหนึ่ง ก็เลยได้เป็นโอเมก้า a cos โอเมก้า t บวกบวก phi นะคะ อันนี้คือการหาความเร็วของการกวัดแกว่งที่เวลา t ใด ๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างง่ายๆนะคะ ตัวอย่างนักศึกษาลองดูนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า ถ้าเราบอกว่าถ้า x เท่ากับ ห้า ไซน์ พายส่วนสอง t บวก อ่ะ ไม่บวก บวกศูนย์ เราให้บวกศูนย์ดีกว่า ก็คือให้ตรงนี้เป็นมุมที่ศูนย์นะคะ อ่ะ จงหา ค่า ความเร็ว t ที่ ข้อหนึ่ง vt ที่เวลา ใดๆนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อสอง vt ที่เวลา สอง แล้วก็สี่วินาทีนะคะ อ่ะ นักศึกษาจะ อ่ะ ทำยังไงนะคะไม่ยากนะคะ เราต้องการหา ตัว ต้องการหาตัว vt ใช่ไหมคะ เราก็หาอนุพันธ์ vt เท่ากับ dxt by dt นะคะ ทีนี้ก็จะเป็น d ห้า sin พายส่วนสอง คูณ t อันนี้ dt ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น vt ของเราก็จะเป็นห้า diff sin พายส่วนสองคูณ t dt นะคะ นักศึกษาก็ diff ก็เป็น diff sin ได้ cos ถูกไหมคะ พายส่วนสอง t แล้วก็ diff พายส่วนสอง t by dt ครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็จะเป็นห้า คูณกับพายส่วนสองถูกไหมคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นค่าคงที่ดึงไว้ข้างนอก dt by dt มีค่าเป็นหนึ่งก็จะเป็น cos พายส่วนสอง t นะคะ อันนี้คือ vt คือสมการทั่วไป เพราะฉะนั้นเราตอบข้อหนึ่งละ อันนี้คือ ข้อหนึ่งนะคะ เสร็จละ เห็นไหมคะ ได้ข้อหนึ่งเสร็จละ ถ้าเรา ได้อนุพันธ์ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ทิศที่สองวิกับสี่วิ เพราะฉะนั้น v ที่ที่สองวินักศึกษาก็แทนค่าเป็น ห้าพายส่วน สอง cos พายส่วนสองคูณกับสองเพราะฉะนั้นสองตัดสองก็เป็น ห้าพายส่วนสอง คูณกับ cos พาย cos พายก็คือมีค่าเป็นลบหนึ่งจริงไหมคะ หรือง่ายๆก็เป็นห้าพายส่วนสอง cos หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันก็จะเป็น ห้า พายส่วนสองคูณกับลบหนึ่ง นะคะ คูณกับลบหนึ่ง นักศึกษาก็จะได้ตรงนี้เป็นห้าคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ส่วนสองคูณลบหนึ่งนะคะ ก็ได้คำตอบออกมานะคะว่าเป็นกี่ เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นที่ ที่สี่วินาทีเนี่ยนักศึกษาก็จะสามารถทำเองได้ถูกไหมคะ อาจารย์ไม่ทำให้ดูนะคะ สี่วินาทีนักศึกษาสามารถทำเองได้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราจะหาค่าความเร่งล่ะนะคะ ความเร่งสัญลักษณ์ก็คือตัว A เราจะหาได้ยังไง มันก็สามารถหาได้จากการหาอนุพันธ์ของ v เทียบกับตัวตัว t คือเวลา ถูกไหมคะ เทียบกับเวลา เพราะฉะนั้นก็เป็น นะคะ หาอนุพันธ์ หาอนุพันธ์เหมือนเดิมนะคะ เราก็ได้ at เท่ากับ ลบโอเมก้ากำลังสอง a sin โอเมก้า t บวกฟีนะคะ หรือเขียนใหม่เป็น at เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง ลบโอเมก้ากำลังสองคูณ xt ทำไมถึงว่า xt เพราะว่า xt เนี่ย มันก็คือ a sin โอเมก้า t บวก บวกฟีจริงไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ย ก็คือตัวนี้นั่นเอง นะคะอ่ะก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เราถามว่าแล้วค่าความเร่งสูงสุดล่ะ A ที่ maximum เป็นเท่าไหร่ maximum ก็เป็นลบโอเมก้ากำลังสอง A นะคะ ติดลบคืออะไร ติดลบบอกแค่ว่าทิศมันสวนทางนะคะ ทิศความเร่งสวนทางกับทิศการอะไรคะ การ เคลื่อนที่นะคะอ่าเห็นไหมคะ อันนี้คือสมการความเร่งของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะคะอ่า โอเค ตอนนี้เราทำไมคะ เรา เรามาถึง สมการตรงนี้แล้ว ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองอ่า ทำแบบฝึกหัดดู ดูบ้างนะคะ เราจะลองทำแบบฝึกหัดดูบ้างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนตรงนี้นะคะ เป็นตัวอย่างที่ ตัวอย่างที่สอง อ่ะสมมติว่าอาจารย์บอกว่า H H M equation นะคะ equation x t เท่ากับ สาม sin พายส่วน สี่ t เมตร นะคะอ่ะ จง จง เอาเป็นอะไรเนี่ย อืม เดี๋ยวนะคะ เกิดอะไรเกิดขึ้น อืม อ่านะคะ ลบนิดหนึ่ง คอมพิวเตอร์อาจจะ รวนนิดหนึ่ง นะคะจงหาค่า v t ที่ t เท่ากับ สาม วินาที และ a t ที่ t เท่ากับ อ่า เท่ากับ สี่ วินาที นะคะ อ่ะ เท่ากับ สี่ วินาทีนะคะ ซึ่งนักศึกษาทำไงคะ นักศึกษาก็วิธีทำ นักศึกษาสามารถทำได้นะคะ นักศึกษาก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน นะคะ วี ที นะคะ เท่ากับ A โอเมก้า A cos โอเมก้า t นะคะ วี ที เท่ากับ โอเมก้า A cos โอเมก้า t บวก phi เนี่ยแค่นี้นะคะ นักศึกษาก็ทำไงคะ แทนค่าปั๊บ เดี๋ยวอาจารย์นิดนึง โอเมก้า โอเมก้าคือพายส่วนสี่ A คือ สาม จากนั้นก็ cos โอเมก้าก็พายส่วนสี่ t เห็นไหมคะ ทีนี้ก็แทนค่า นะคะ แทนค่าก็เป็นพายส่วนสี่ คูณกับสามคูณกับ cos พายส่วนสี่ t อาจารย์ให้เป็นสาม นักศึกษาก็ลองกดเครื่องคำนวณนะคะอ่ะคราวนี้หลายคนก็จะสงสัยว่า อาจารย์ครับแล้วพายของแต่ละตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถ้าพายหลัง sin cos tan ตรงนี้มีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แต่ถ้าพายที่ไม่ได้อยู่หลัง sin cos tan อันนี้มีค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ นักศึกษาลอง กดเครื่องคำนวณแล้วนักศึกษาก็จะได้คำตอบ เท่านี้เมตรต่อ วินาทีนะคะ เท่านี้เมตรต่อวินาที นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ถ้านักศึกษาเนี่ยจะทำ หา A T นักศึกษาก็สมการนี้เลยค่ะ แล้วก็แทนค่านะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนดูว่านักศึกษาจะเข้าใจมากน้อยเพียงไรนะคะ เดี๋ยวคลิปแรกอาจารย์จะ กด stop ก่อนนะ